สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แพรก็จะพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าค่ะ มื้อนี้แพรก็จะพามาเฮ็ดลาบหมูนะคะ ซึ่งมื้อนี้ก็จะเฮ็ดเป็นลาบหมูสุกเนาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า ค่ะหมูนี่ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แพรทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเนาะ แล้วทีนี้แพรก็จะใส่ ใส่พริกผง แพรใส่ช้อนนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวแพรจะใส่พริกผงลงไปนะคะ ใส่หน่อยนึงเนาะ บ่ใส่หลาย ย้านเผ็ดเนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรสน้อยนึง แล้วแต่ผู้มักค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ใส่เป็นน้ำตาลแทนค่ะ รสดีนะคะ รสดีแพรใส่หน่อยนึง น้ำปลาจ้ะ แพรเฮ็ดจำนวนน้อยเนาะ แพรบ่ได้เฮ็ดจำนวนหลาย มันก็เลยแบบเหมือนน้อยนะคะ เดี๋ยวใส่ผักลงไปก็จะหลายเอง แล้วก็ใส่น้ำมะนาว บักนาวก็เอามาจากบ้านค่ะ บักนาว บ่ได้ซื้อเนาะ อุ๊ย <laughs> กระเด็น ใส่บักนาวสามเปียง แพรขอชิมแป๊บนึงนะ ข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยผักเนาะ ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็หอมซอยนะคะ ก็ผักชี คนทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ บ่ยากดอกค่ะเฮ็ดลาบ ง่าย จะใส่พริกอีกจักหน่อยก่อน ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลยจ้ะ ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันจ้า มา กินข้าวข้าวเหนียวนะคะ มือแพ้หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจ้ะ อืม แซ่บค่ะ อืม หอมข้าวคั่ว กุนเชียงค่ะ ไม่ได้ทอดใส่น้ำมันนะคะ ทอดใส่น้ำ นี่ค่ะทอดเอง แพ้ก็สิทอดให้มันแบบกระทะใหม่ๆจักหน่อยนึงเนาะ สีสันเขาจะสวยงาม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากแพรนะคะ เวลาแพรลงคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย